สวัสดีคุณลูกค้าด้วยนะครับ ผมเติ้ลนะครับวุฒิชัยคำฉ่ำเจ้าหน้าที่ฝ่ายขายของบริษัท True นะครับ วันนี้เติ้ลจะมารีวิวในส่วนของกล่อง Inno Hybrid Plus นะครับ กล่องเชื่อมความบันเทิงระหว่าง True ID บวก True Vision นะครับ ตัวนี้จะเป็นระบบเคเบิลบวก Android นะครับผม ยังไงเดี๋ยวเรามาดูหน้าตากล่องกันเลยนะครับ ตัวนี้จะเป็นกล่อง Inno Hybrid Plus นะครับ หน้าตาสีสันตัวกล่องที่จะให้มานะครับ ตัวนี้นะฮะก็รองรับในส่วนของ 4K Ultra นะครับ ดูฟุตบอลนะฮะ ตรงนี้ไม่ชัดนะครับ มันเป็นสีดำนะฮะ แล้วก็ในส่วนของเป็นการรองรับพอร์ตของ HDMI นะครับ แล้วก็เป็น Android TV นะครับ Chromecast ได้ด้วยนะครับ Built-in รวมถึง Voice Control นะครับ สั่งการด้วยเสียงนะครับผม เดี๋ยวเรามาดูกันนะครับว่าในกล่องมันมีอะไรบ้างนะครับ พอเปิดเจ้ากล่องตัวนี้มานะครับ มันก็จะมีในส่วนของกล่อง Inno Hybrid ขึ้นมาให้เราเลย กล่องหน้าตาประมาณนี้นะฮะ แต่ตัวนี้ซีลไว้นะครับ กล่องตัวนี้ก็จะบอกรายละเอียดนะฮะ เดี๋ยวผมแกะก่อนแป๊บนึงนะครับ นะฮะ กล่องตัวนี้นะครับรองรับระดับ 4K นะครับ จะเขียนไว้ตรงนี้นะ ดูฟุตบอลพรีเมียร์ลีกระดับ 4K HDMI นะครับ ถ้าเกิดลูกค้าเป็นจอตู้นะครับ ต้องซื้อสายแปลงมานะครับ จะดูในส่วนของกล่องตัวนี้ได้นะครับ สั่งการด้วยเสียงนะครับ ตัวนี้ในกล่องจะมีรีโมทมาให้ด้วยนะ รีโมทก็จะเป็นหน้าตาประมาณนี้นะฮะ นี่นะครับ จะมีปุ่มสั่งการด้วยเสียงอยู่ตรงกลางนี้นะฮะ แล้วเราพิมพ์อะไรเงี้ย วาฬเกยตื้น หรือ เพลงอะไรเงี้ยครับ ก็พูดผ่านตัวรีโมทไปได้เลยนะฮะ ก็จะเป็นฟังก์ชันนะครับ รายละเอียดตรงนี้นะฮะ ในกล่องก็จะมีสายแลนนะครับ สาย HDMI แล้วก็อะแดปเตอร์นะฮะ ทั่วไป สำหรับการใช้งานเบื้องต้นนะฮะ เดี๋ยวเรามาดูครับ ความพิเศษของกล่องตัวนี้กันนะครับ ด้านหลังนะครับ คุณลูกค้ามันจะมีในส่วนของตัวที่เป็นตัวเคเบิลนะครับ ตัวนี้เขาจะเสียบจากเราเตอร์นะฮะ แล้วก็เข้ามาในส่วนของหลังกล่องตัวนี้ มีช่อง USB นะฮะ ไว้เสียบพวกเมาส์ไร้สายหรืออะไรอย่างนี้ได้นะครับ จะมีช่องในส่วนของ Optical นะฮะ แล้วก็ HDMI port รวมถึงมี USB 3.0 นะครับ มีช่อง LAN ให้เราเสียบผ่านเราเตอร์นะฮะ จะได้ต่อตรงเลยนะครับสำหรับทีวีที่เป็นดิจิตอลธรรมดานะฮะ จะแปลงเป็นสมาร์ททีวีนะครับ และจะมีช่อง AC นะฮะ ไว้เสียบปลั๊ก แล้วก็มีปุ่มสวิตช์เปิดปิดตรงนี้นะครับ ผม ตัวความพิเศษของกล่องตัวนี้ก็ ที่เป็นไฮไลท์เลยนะฮะ ดูฟุตบอลระดับ 4K ได้ Chromecast Built-in นะฮะ แล้วก็ สั่งด้วย Voice Control นะ ขออภัยด้วยครับ แล้วก็จะเป็นในส่วนของ หน้าตากล่องด้านหน้าจะเป็นประมาณนี้ครับ True ID บวก True Vision ครับนะ ก็ลูกค้าท่านใดนะครับที่สนใจอยากจะได้กล่องตัวนี้ไปนะครับ ก็สมัครอินเทอร์เน็ตบ้านจาก True ครับ เริ่มต้นเพียงเดือนละ 599 บาทต่อเดือนเท่านั้น ก็จะได้รับส่วนของกล่อง Inno Hybrid Plus ไปรับชมกันแบบจุใจนะครับ ภายในกล่องตัวนี้จะมีแอปพลิเคชัน ในส่วนของช่อง Android Box ก็จะเป็นในส่วนของ Netflix นะฮะ YouTube นะครับ แอป True ID นะฮะ แล้วก็สามารถโหลดแอปเพิ่มเติมภายในกล่องได้นะครับ และส่วนของเคเบิลเนี่ยก็จะมีช่อง Fox ช่อง Disney นะก็คือจะมีรายละเอียด detail มากมายนะตามภาพด้านหลังตรงนี้ได้เลยนะครับ ก็กล่องตัวนี้ก็จะเป็นกล่องหนึ่งที่เชื่อมความบันเทิงให้กับคุณลูกค้าอย่างจุใจอย่างแน่นอนนะครับ สนใจติดตั้งอินเทอร์เน็ตบ้านนะครับ โทรที่ 096 ครับ 785 5799 นะครับเติ้ลฝ่ายขาย True ยินดีให้บริการทุกคนนะครับ ยังไงก็ขอบคุณทุกคนครับที่มาดูรีวิวนี้กันนะครับ ยังไงว่าหวังว่าตรงนี้จะเป็นประโยชน์ให้กับคุณลูกค้าไม่มากก็น้อยนะครับ ยังไงก็ขอบคุณทุกคนที่เข้ามาดูกันครับสำหรับวันนี้ต้องไปก่อนนะครับ สวัสดีครับ คลิปหน้าจะเป็นอะไรติดตามชมครับ สวัสดีครับ